ต่ายชุติมา เปิดรูปหนุ่มวัย 22 ให้มดดำดู หนุ่มคนใหม่อายุ 22 มดดำเห็นหน้า ตะโกนลั่นหล่อมาก เรียกได้ว่าเป็นข่าวกระแสที่กำลังมาแรงในตอนนี้เลยก็ว่าได้ มีชาวเน็ตจำนวนมากให้ความสนใจ และแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย เป็นเรื่องราวความรักของดารา นักแสดงสาว ต่ายชุติมา เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เราไปชมพร้อมๆกันเลยนะจ๊ะ เรียกได้ว่าหลายคนก็ต่างเฝ้าเชียร์ อยากให้กลับมาคืนดีกันรักกันสำหรับทิมพิธาและต่ายชุติมา ที่ทั้งคู่นั้น ตอนนี้อยู่ในสถานะพ่อและแม่ของน้องพี่พิมพ์เท่านั้นเอง ล่าสุดสาวต่ายใส่ชุดส้มปลี๊ดไปร่วมพูดคุยในรายการ คุยแหลกแดกดึกของมดดำคชาภา และถูกพิธีกรสายแซบของเราเอ่ยปากแซว แกมแฉว่าเจ้าตัวหัวใจไม่ว่างกำลังคุยอยู่กับหนุ่มที่อายุน้อยกว่าถึง 12 ปี โดยผู้ชายคนนี้อายุ 22 ปีเท่านั้น ซึ่งแม่ต่ายเผยว่าความรักครั้งนี้ได้จากการที่ไปมูขอมาจากวัดแห่งหนึ่ง ซึ่งขิงว่าเป็นความรักครั้งนี้เป็นฝ่ายตนเริ่มจากร้อย ในขณะที่อีกฝ่ายนั้นเริ่มจากศูนย์ ดังนั้นจึงไม่กังวล นอกจากเรื่องความรักของตัวเองแล้ว ต่ายชุติมายังได้ตอบคำถามเรื่องทิมพิธา อดีตสามีด้วยว่า คนที่เชียร์ให้รีเทิร์นนั้นจะเพราะติดภาพเก่าๆมากกว่า มีคนบอกเคมีเข้ากัน ต่ายรีบแจ้ง รู้ได้ไงว่าเคมีจะไม่เข้ากับคนอื่นด้วย ถามว่าเสียดายไหมที่ตอนนี้ทิมพิธากลายเป็นขวัญใจคนทั้งประเทศ ต่ายบอกก็ดีแล้ว ให้เขาเป็นขวัญใจคนอื่นๆไป